ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย การจะบวชพระแต่ละรูปเป็นเรื่องยาก ต้องมีความพร้อมตั้งแต่หน้าที่ อุปสัมปทาเปกหมายถึงว่า หมายถึงผู้บวช ต้องมีความพร้อม สามารถว่าขานนาคได้ เอสาหังพันเต หรืออุกาสะวันทามิพันเตดังนี้เป็นต้น ต้องว่าได้ตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากนี้หน้าที่ของพระกรรมวาจาจารย์ สามารถ ไม่ว่าจะเป็น สอนซ้อมต่างๆนะโมตัสสะเป็นต้นด้วยความแม่นยำ นอกจากนี้เป็นหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ ทั้งสามหน้าที่ได้มีความสำคัญ นอกจากนี้แล้ว ยังมีหน้าที่ของการที่จะ ฝึกซ้อม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ สถานที่อาศัยวัดพระธาตุเชิงชุมในการฝึกซ้อม ว่าที่พระอุปัชฌาย์ในเขตภาคแปด อาศัยความกรุณาของ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระนายก ในการที่จะนำพระเถรานุเถระตั้งแต่รองเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดฝึกซ้อมพระอุปัชฌาย์ในเขตภาคแปด จำนวนเกือบยี่สิบเก้ารูป นอกจากนี้ยังอาศัย ยังอาศัยพระเถรานุเถระจัดภัตตาหารญาติโยมเป็นเรื่องยาก แต่รูปมาจากทิศานุทิศดังกล่าว มาฝึกซ้อมพระอุปัชฌาย์ ให้เกิดความแม่นยำ ในหน้าที่อุปสัมปทาเปกหมายถึงหน้าที่เจ้านาค ในหน้าที่ของกรรมวาจาจารย์ ในหน้าที่ของ พระอุปัชฌาย์ให้เกิดความคล่องแคล่ว แต่ละรูปเกิดความคล่องแคล่ว ต่อละรูปมีเกิดความสามารถทำทุกอย่างด้วยความคล่องแคล่ว ทั้ง ภาค ปฏิบัตินะครับทั้งภาคปฏิบัติและภาควิชาการดังกล่าว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความตั้งใจ ในงานการคณะสงฆ์ฝึกซ้อมพระอุปัชฌาย์ให้เกิดความ ชำนิชำนาญ ทรงจำ ช่ำชองคล่องปากต้องเป็นอย่างนั้น ขอว่าที่พระอุปัชฌาย์ในเขตภาคแปด จง มีความพร้อมและประสบความสำเร็จ ในการฝึกซ้อมว่าที่พระอุปัชฌาย์ดังกล่าว ขอบุญบังเกิดขึ้นแก่การคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร โดย การนำ ของพระเดชพระคุณพระเทพ พระเดชพระคุณพระเทพนะครับ เจ้าวาดและท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งร่วมด้วยช่วยกัน ในนามของพระศาสนาดังกล่าว ในนามของการคณะสงฆ์ภาคแปด สิทธิพุทธ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสาธุ